สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้มีรถที่ลูกค้าถามหาเข้ามา เอามาให้แล้วคันนี้กับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทา บางคนเรียกเทา บางคนเรียกเทาน้ำเงินอันนี้แล้วแต่เลยนะจ๊ะ ถ้าชอบคันนี้สีนี้มาจับมาจองได้เลยคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ เนเน่ให้ดูที่ตาไฟทุกคน คันนี้จะได้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่าตาไฟลูกแก้วนะ คันนี้มีไฟ daylight และไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะคะ กระจังหน้าคันนี้เป็นโครเมียมนะคะ ใครที่ชอบแบรนด์นี้รุ่นนี้ตัวนี้ต้องรีบมาจับมาจองค่ะ โทรมาหาเนเน่เลยค่ะ 0926515436 จ้า ให้ดูความสวยความงามรอบคันค่ะ คันนี้นะคะได้แม็กอลลอยจาก MITSUBISHI เลย ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ฟิล์มเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่ติดให้ใหม่คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว 5 ประตู ใครที่ชอบตัว 5 ประตูรถ 5 ประตูนะคะ คันนี้ได้เลยมีไฟเบรกด้านหลังมาให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะ เวลาเราเปิดนะคะ เราก็เปิดแค่ตรงนี้ขึ้นปื๊ดอย่างนี้เลยนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีว่าน้องเป็นรถที่เพิ่งเข้านะคะ เรายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใด ๆ ทั้งนั้น ของที่มาจากเจ้าของเดิมนะคะ ก็ยังอยู่จ้า เพราะฉะนั้น ใครอยากได้รีบโทรเข้ามา เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูที่ห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยหรือเปล่าเดี๋ยวจะเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูจ้า อ้าวตะกี้ลืมบอกนะคะ ทุกคนค่ะคันนี้นะ ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ พวงมาลัย multifunction ข้างในคือกริบมากนะจ๊ะข้างในคือกริบมาก เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ส่องนิดนึง หาไม่เจอ โอเค นี่ค่ะ ห้องเครื่องคือสวยมากนะคะ คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมๆนะจ๊ะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะ แบตเตอรี่และของเหลวในเครื่องนะคะ เดี๋ยวเน่ดูแลและเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาค่ะ 0926515436 เดี๋ยวอันนี้ขอปิดฝากระโปรงสักครู่จ้า นี่นะคะ คันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาด รีบจับรีบจองวันนี้เปิดโปรจองแค่ 500 บาท รับทองไปเลย 2 เด้ง ใครอยากได้ทั้งรถอยากได้ทั้งทอง รีบทักรีบโทรมาค่ะ เนเน่รอรับสายอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ